ครับก็วันนี้มาที่สวนคุณประกิจเนาะก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะทําเกษตรซีด้วยหัวใจตอนนี้เป็นเกษตรซีร้อยครับร้รอยเลยนะร้อยเลยแล้วีนี้ขั้นตอนเนี่ยก็คือณวันนี้คุณประกิจจะเป็นสมาชิกนะสมัครเป็นสมาชิกของเอิร์ธเซฟหรือมูลที่รักน้ําที่จะรับรองเกษตรซีแล้วก็จะ,ะพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ผลิตจนถึงการตลาดนะครับตรงนี้นี่วันนี้จะหยุดเลยทีนี้ว่าผมก็มาตรวจ ครั้งนี้ก็ครั้งที่สองเลยนะแต่วันนี้จะเห็นได้ว่าเราเริ่มจากจุดนี้เลยในการที่จะหยุดเคมีทั้งหมดแล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์สูตรต่างๆรวมถึงชีวพันธุ์ในการควบคุมโมรคแมลงอาหารเสริมมีครบหมดนะนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราทําตาม,ตามหลัก,กเกษตรยุคใหม่นั่นหมายความว่าเราต้องพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์ได้ตอนนี้เราก็มาดูว่าตอนนี้ดอกเนี่ยนะเราออกดอกแล้วนะออกดอกแล้วกําลังจะเริ่มติดผลอะไรเงี้ยนะก็จะเห็นว่าเรามาดู ที่ดินนะขณะนี้เนี่ยดินเนี่ยมีค่าพีชเนี่ย5.2ไนโตรเจน25ฟอสฟอรัส41โพแทสเซียม67ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่ละลายน้ําพืชสามารถดูดไปใช้ได้เนี่ยจะค่อนข้างต่ํานะเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะ,นะค,นนนะคุณประยศตอนนี้จะมาดูธาตุอาหารอื่นๆที่พืชต้องการนะแคลเซียมมีอยู่230สัลเฟอร์มีอยู่8.9แมกนีเซียมมีอยู่154นี่ก็ต่ําต่ําไปนิดนึงนะครับส่วนธาตุอาหารรองเนี่ย ก็คอปเปอร์มี0.5น่าธาตุเหล็กมี5.6โบรอนมี1.5่สังกะสีมีอยู่2.3มังกานิสมีอยู่28ก็ออกไปทางต่ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็โมลิเนน่นมมี0.9าค่า EC 0.7เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยธาตุฐานหลักธาตุฐานรองเนี่ยผมจากตรงเนี้ยถือว่าต่ำไปนิดๆนะฮะดังนั้นตอนว,วันเนี้ยผมก็เลยแนะนำจะให้ใช้ปุ๋ย หรือว่หวานปุ๋ยอินทรีย์ไอ์คิงควอเมอร์สูตรเสมอเนี่ยสูตร NPK สูตรเสมอนะครับซึ่งซึ่งถ้าถ้าจะดูเนี่ยนะสูตรเสมอเนี่ยผมจะให้ดูนะอ่ผมจะทําให้ดูเลยเลยอันนี้ N นะเนี่ยยี่สี่นะครับจะเห็นว่าเนี่ยขึ้นมาเนี่ยร้อยกว่าใช่ไหมครัอ่าร้อยร้อยยี่สิบสองนะครับอ่าค่า P นะครับเนี่ยขึ้นมาร้อยกว่าเหมือนกันร้อยสี่ร้อ่าร้อยขึ้นยังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยอันนี้ยังความชื้นน้อยนะแต่ความชื้นมากกว่านี้จะขึ้นมากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมาดูค่าเคนะครับค่าเคขึ้นมาเนี่ยเป็นสามร้อยกว่า,วานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเทียบสูตรเสมอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหวานต้นนี้ห้ากิโลตอนนี้ในในปุ๋ยอันเนี้ยนอกจากนอกจากจะมี NPK ท,ที่ที่ละลายน้ําพืชดูไปใช้ได้สูงแล้วเนี่ยยังมีธาตุฐานารองที่ผมพูดทุกตัวเลยมีครบทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นตัวแล้วก็ PH มันจะประมาณเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยปรับ pH ไปในตัวด้วยนะครับมันก็จะปรับ pH ขึ้นมาได้6กกว่าก็ถือว่าตรงนี้จะไปได้เลยสูตเสมอจะดอกมันจะบำรุงผลให้ให้โตสม่ำเสมอเนาะแล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายก็คือมาดูโลหะหนักโลหะหนักตอนนี้มีโครเมียมอยู่49มีเอมีปรอดอยู่ศูนย์ศูนย์จุดศูนสารหนูมี11.2แคดเมียมมี0.1แล้วก็ตะกั่วมีอยู่22ตรงนี้เนี่ย ก็ตัวที่สูงหน่อยก็จะเป็นโครเมียมนะเป็นโครเมียมกับเป็นสารหนูแต่ว่าเราเราจะมีจุลินทรีย์ที่จะย่อยโลหะหนักอยู่แล้วมันตรงนันน่จะไม่ใช่ปัญหาเพราะเดี๋ยวเชิญคุณละเอีดหวานเลยนะต้นนี้สักห้าโลนะต่อไปก็ทั้งสวนมาหมดสอบเลยทดสอบนี่ห้าโลเชิญเลยครับก็หวานเลยฮะหวานกระจายใต้ทรงพุ่มฮะฮะกระจายใต้ทรงพุ่มทรงพุ่มเลยครับครับครับสมองนั่นแหละครับ